สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโปโอ๊ตนี่หยิบยกหัวข้อนี้เลย คุยกันหลายๆช่องอะที่เขาคุยโบไม่ได้ไปคุยกับเขานะ หลายๆช่องคุยเอาไว้นะคะ สาวไทยที่มีสามีเป็นฝรั่งนะคะโบดูแต่คนที่มีสามีเป็นฝรั่งอะโบไม่ได้ไปดูชาติอื่นนะ ไม่ได้ไปดูเกาหลีโอปป้าเอาโอปป้าก็เกาหลีใช่ไหมญี่ปุ่น หรืออื่นๆไม่ได้ดูนะ ก็คุยกันไว้ว่าได้สามีฝรั่งหรือแต่งงานกับสามีฝรั่ง หรือมีสามีฝรั่งเนี่ยดีไหมดียังไงนะ มีทั้งคนที่พูดว่าดี และคนที่พูดว่าไม่ดี คนที่พูดว่าไม่ดี มีทั้งที่ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็แยกทางกันไปแล้วหย่ากันขาดกันไปแล้ว คนที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เล่าถึงประสบการณ์ที่แต่ละคน ได้พบมาได้ใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายคนนั้นมาโอ๊ตเองก็มีทำวิดีโอพูดเอาไว้เหมือนกันนะ พูดเอาไว้ถึงสามีมิสเตอร์เนี่ยสามีมิสเตอร์คนนี้โอ๊ตมีแค่คนเดียวนะสามีเนี่ย แล้วโอ๊ตก็ไม่เคยมีสามีชาติอื่นๆโอ๊ตไม่เคยมีสามีคนไทยโอ๊ตเปรียบเทียบไม่ได้มิสเตอร์เป็นคนดีที่โอ๊ตเลือกไง ถ้าโอ๊ตไม่เห็นว่าเขาดีก็คงไม่เลือก แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันดีไงสรุปก็คือดี ในมุมมองของโอ๊ตนะ มีสามีต่างชาติหรือสามีฝรั่งเนี่ยดีไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าได้ผู้ชายแบบไหนมาหรือเป็นคนยังไงมา ทุกคนที่มีสามีเราเลือกเองใช่ไหม คุณคุณเลือกเองใช่ไหม คุณไม่ได้ได้มาด้วยการจับฉลากคลุมถุงชนไปสอยดาวงานกาชาดมาอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม หรือไปปิดตานัดบอดจับคู่แล้วก็มารู้กันอีกทีคือตอนส่งตัวอย่างนี้ไหมคงไม่ใช่ใช่ไหมสามีที่ได้มาเนี่ยเลือกเองเลือกแล้ว เลือกแล้วเนี่ยเลือกแล้วได้ดีไหมล่ะ ก็ไม่รู้ไง ไม่ว่าจะเป็นสามีชาติไหนนะ อย่างที่โบ๊ทเห็นนะโบ๊ทก็ดูในรายการของคนทั่วๆไป ของคนในวงการบันเทิง ของคนที่มีชื่อเสียงของคนที่มีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยไฮโซ หลายๆคู่อ่ะที่ไทยอ่ะสามีคนไทยก็ดีนะ ดียังไงก็แล้วแต่ว่าผู้หญิงเราจะมองว่าผู้ชายยังไงที่เป็นสามีที่ดีสำหรับแต่ละคน เอาของโบ๊ทก่อนแล้วกันนะ สามีที่ดีของโบ๊ทนะ ที่เป็นอยู่เนี่ยคือเขาดูแลโบ๊ทดี เขาไม่บังคับขืนใจ <laughs> ไม่ข่มขืน ไม่ข่มขืนนะ เพราะว่าจะขัดขืน <laughs> ไม่บังคับขืนใจในสิ่งที่โบ๊ทไม่อยากทำใดๆทั้งสิ้นทั้งทุกสิ่งอย่าง เขาให้อิสระโบ๊ทไม่ต้องคิดหนักเรื่องการเงิน เขาให้โบ๊ทใช้เงินกับเขาโบ๊ทก็ใช้ตามเหมาะสม แต่ก็มีความเกรงใจกันบ้างเวลาจะทำอะไร เพราะว่าไม่ใช่เงินโบ๊ทโบ๊ทก็ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกหลายๆอย่างนะ โดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็ให้หลายๆอย่างเขาก็ support ให้ในสิ่งที่เขาให้ได้ ถ้าเราไม่ได้ขอเขามากเกินไปโบยังคงเป็นตัวเองเหมือนกับตอนที่อยู่ที่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมเขาก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่ชอบนักก็ผ่านๆได้อย่างเงี้ยนะคะดูแลดีช่วยเหลืออันนี้ก็คือสิ่งดีๆของสามีโบที่โบพอใจนะคะของคุณคุณคุณเจอประสบการณ์แบบไหนมาถ้าคุณเจอประสบการณ์แบบทำไมไม่ให้เงินเลยอะทำไมทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำไมมีความรังเกียจอย่างนั้นมีความรังเกียจอย่างนี้แต่ก็ยังต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่สามีไม่ดีหรือเปล่าหรือ อะไรอื่นๆนะนะก็คือสิ่งที่โป๊ดมองว่าสามีฝรั่งดีไหมอ่ะก็อยู่ที่ตัวของคุณเองว่าคุณเลือกคนนั้นมาเนี่ยเขาได้ดั่งใจคุณไหมล่ะถ้าได้ดั่งใจคุณก็คงดีอ่ะแต่ถ้าไม่ได้ดั่งใจคุณก็คงไม่ดีอะนะเพราะไม่มีคนเปรียบเทียบด้วยอะนะนี่ก็คือความคิดของโบนะคะถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่โบพูดไปเนี่ยไม่เคลียร์ คุณอยากให้โบขยายความตรงไหนคอมเมนต์เอาไว้นะคะแล้วถ้าคุณอยากให้โบเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะโบจะเน้นในเรื่องของความคิดเห็นมากกว่าหรือความคิดส่วนตัวของโบเนี่ยมากกว่านะคะคอมเมนต์ฝากกันไว้ได้นะคะจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มีสามีฝรั่งดีไหม <laughs> คิดกันเองนะจ๊ะ